สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้พวกเรามีข่าวน่าสนใจมานำเสนออาจารย์แล้วก็น้องๆ ก็คือข่าวที่เป็นประเด็นร้อนกันอยู่ของสองมหาอำนาจของโลกนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนครับ ก็คือเรื่องที่นายทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศแบนแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็แอปพลิเคชัน WeChat ด้วยครับ โดยแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับแชร์วิดีโอสั้นๆ สนุกๆ เป็นแอปพลิเคชันของบริษัท ByteDance ของประเทศจีนนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน WeChat เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันแชทส่งข้อความ เป็นแอปพลิเคชันของบริษัท Tencent นะครับสองแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีบริษัทแม่เป็นบริษัทสัญชาติจีนนะครับ การออกมาประกาศแบนของนายทรัมป์เนี่ยนะครับ ก็ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของสหรัฐแล้วก็จีน ที่พยายามก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็ตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิม เราไปฟังคำประกาศของนายทรัมป์กันสักหน่อยครับ นายทรัมป์ออกคำสั่งพิเศษนะครับ ระบุว่าเราต้องเพิ่มมาตรการเพื่อจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติในเรื่องของข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีสื่อสารครับ การใช้แอปพลิเคชันที่พัฒนาแล้วก็มีบริษัทแม่อยู่ในประเทศจีนนะครับ ถือเป็นความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจสหรัฐด้วยครับ และในคำสั่งพิเศษของนายทรัมป์นะครับ ยังมีการอ้างว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยสามารถสอดแนมเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ แล้วก็ทำการเก็บข้อมูลความมั่นคงของสหรัฐด้วยครับ และยังอ้างว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยแบนเซ็นเซอร์เนื้อหาที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองอย่างอาทิเช่น การประท้วงในฮ่องกงหรือว่าเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวอุยกูร์ครับ ในขณะนี้เนี่ยทั้งทหารสหรัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสหรัฐโดนสั่งไม่ให้ใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวทั้งสองแอปพลิเคชันเลยครับ
ครับ ต่อไปก็มาดูในแง่มุมของการวิเคราะห์ข่าวนี้นะครับ ประเด็นแรกครับ ประเด็นแรกเนี่ยนะครับ เป็นประเด็นที่เขาวิเคราะห์ข่าวนี้ว่าทรัมป์เนี่ยจากการที่สั่งแบนแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยกระทำไปเพื่อชาติหรือว่าโดนปั่นหัวนะฮะ จากการที่ทรัมป์เนี่ยอ้างว่า TikTok เนี่ยนะครับเป็นภัยความมั่นคงของชาติครับ อ้างว่ากลัวจะมีการขโมยข้อมูลภายในประเทศเกิดขึ้น หรือว่าอีกแนวคิดที่จะชี้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะฮะ การแบน TikTok เนี่ยมาจากเรื่องส่วนตัวของทรัมป์ครับ ก็คือย้อนกลับไปครับจากเหตุการณ์ที่คนเข้าฟังงานปราศรัยหาเสียงเลือกตั้งของทรัมป์เมื่อ มิถุนายนที่ผ่านมาที่เมืองทาวซ่าเนี่ยนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นใน TikTok เนี่ยนะครับรวมหัวกันจองเข้าร่วมงานเกือบล้านชื่อครับแต่ว่าปรากฏว่ามีผู้มีจำนวนที่ไปร่วมงานจริงเนี่ยเพียงแค่ หกพัน กว่าคนเท่านั้นนะฮะใน สอง สัปดาห์ต่อมาเนี่ยไมค์ปอมเปโอฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยประกาศตรวจสอบ TikTok ทันทีเลยนะฮะสรุปก็คือทรัมป์เนี่ยขายหน้าครับแล้วก็ต้องการแก้แค้นจึงสั่งเล่นงานแอป TikTok เนี่ยนะฮะส่งผลถึงผู้ใช้ที่โกหกว่าจะไปร่วมงานฟังปราศัยในครั้งนั้นนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยมุมมองนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานที่พิสูจน์ชี้ชัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเช่นนี้จริงเนี่ยเท่ากับทรัมป์นะครับเอาความมั่นคงของชาติแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยมาแลกกับการแก้แค้นส่วนตัวนะครับกระทบกับคนอเมริกันทั้งหมดที่ใช้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยร้อยล้านคนแล้วก็โดยไม่แยกแยะเลยนะฮะว่าใครเป็นใครครับผม ซึ่งถ้ามองผิวเผินในประเด็นนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงหรือว่าเป็นเรื่องไร้สาระมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเรามองในแง่มุมของบุคลิกของประธานาธิบดีคนนี้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไกลเกินกว่าความเป็นจริงได้เลยนะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยบุคลิกของแกก็เป็นคน กวนๆอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับนายกของเราเนี่ยนะฮะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยอาจจะ เป็นทั้งอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้หรือว่าไม่จริงก็ได้นะฮะแต่ว่าเรามาวิเคราะห์ในประเด็นนี้ให้ฟังกันนะครับ ประเด็นต่อมาที่จะเอามาวิเคราะห์กันเนี่ยก็คือจากการที่ทรัมป์สั่งแบนแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยนะฮะก็เพราะว่าแอป TikTok เนี่ยครับเป็นคู่แข่งของ Facebook และ Twitter ครับมองในแง่ของธุรกิจสื่อโลกโซเชียลนะฮะ TikTok เนี่ยเป็นคู่แข่ง Facebook แล้วก็ Twitter ที่บริษัทอเมริกันเนี่ยเป็นเจ้าของ TikTok เนี่ยนะครับกำลังเป็นเหมือนระบบเครือข่าย ห้าจี ของจีนครับที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยชี้ว่าเป็นภัยความมั่นคงแห่งชาตินะครับภัยคุกคามเนี่ยจะหมดไปถ้าประเทศนั้นๆเนี่ยใช้เทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องมือของบริษัทสัญชาติอเมริกันนี่คือแนวนโยบายของทรัมป์นะฮะเอ่อคือถ้าจะขยายเนี่ยก็คือว่าแอป TikTok เนี่ยเป็นของบริษัทจีนใช่ไหมฮะเมื่อมีการเข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์เนี่ยมองว่าเป็นการคุกคามเป็นการคุกคามแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติแต่ว่าในแง่มุมของ Facebook แล้วก็ Twitter ที่มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนตัวเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันเป็นบริษัทของตัวเองนะฮะเออในแนวคิดของทรัมป์เนี่ยก็เลยมองว่ามันปลอดภัยนะฮะโดยซึ่งแนวคิดแบบนี้เนี่ยก็คือต่างกันที่เป็นบริษัทของสัญชาติไหนนั่นเองนะฮะครับประเด็น TikTok เนี่ยเป็นกรณีที่น่าสนน่าสนใจนะฮะถ้าอธิบายตามหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับอาจตีความได้ว่านี่เนี่ยเป็นการปิดล้อมจีนครับเป็นยุทธศาสตร์การแข่งขันระหว่างชาติมหาอำนาจในเรื่องของความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจเป็นเพียงแค่กลุ่มเด็กเล่นสนุกนะรวมหัวปั่นประธานาธิบดีตามภาษาที่พวกเขาได้คิดไว้แล้วก็คิดว่าสนุกนะแต่ว่าในเรื่องของการควบคุมสื่อครับนักวิชาการบางคนเนี่ยเห็นด้วยกับการควบคุมโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะไม่ว่าจะสังกัดชาติใดนะฮะควรอยู่ภายใต้กฎระเบียบนานาชาติป้องกันการใช้ข้อมูลส่วนตัวในทางมิชอบครับป้องกันผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งรัฐดังที่รัฐบาลสหรัฐกำลังกล่าวหาครับแต่ว่าในแนวทางนี้เนี่ยกลับไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะการแบนจะควบคุมแค่ไหนอย่างไรเนี่ยจึงเป็นเรื่องภายในของแต่ละประเทศครับดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ ครับและประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นที่สำคัญและก็น่าสนใจมากนะฮะเขาบอกว่าการที่ทรัมป์แบนแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยเป็นการจุดชนวน tech war ระหว่างจีนสหรัฐนะฮะ tech war หรือว่า technology war เนี่ยนะฮะเป็นการทำสงครามทางเทคโนโลยีนะครับหนึ่งในความกังวลที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกก่อนหน้าที่จะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของข้อพิพาททางการค้าระหว่างสองมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศจีนนะครับโดยเป็นการต่อสู้กันในแง่ของการค้าระหว่างประเทศด้วยการตั้งกำแพงภาษีต่างๆมากมายรวมถึงการแบนสินค้าที่นำเข้าส่งออกซึ่งกันและกันนะครับส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่มีฐานการผลิตและมีคู่ค้าอยู่ระหว่างสองดินแดนดังกล่าวโดยทรัมป์เนี่ยมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามีการบริโภคมากที่สุดในโลกครับแถมเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังเป็นสกุลเงินที่มีการทำธุรกรรมมากที่สุดในโลกโดยจีนนะครับได้เข้ามาทำธุรกิจในสหรัฐและธุรกิจของจีนเนี่ยเติบโตในสหรัฐมากเกินไปประกอบกับนโยบาย American First ครับที่ทรัมป์เนี่ยต้องการทำทุกอย่างเพื่ออ้างถึงผลประโยชน์ของเมืองพลเมืองอเมริกันให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าในกรณีของ TikTok เนี่ยเช่นเดียวกันครับทรัมป์เนี่ยได้อ้างถึงเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์แล้วก็ความปลอดภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐจากการถูกล้วงข้อมูลจากจีนครับสำหรับปัญหาความไม่ไว้วางใจ TikTok เนี่ยนะฮะมาจากความสงสัยเรื่องการเก็บข้อมูลที่แอปดังกล่าวเนี่ยได้เก็บข้อมูลทุกอย่างครับตั้งแต่รายละเอียดส่วนตัวเช่นสถานที่ตั้งอีเมลไปจนถึงข้อมูลที่ซับซ้อนอย่างเช่นโปรไฟล์ส่วนตัวพฤติกรรมออนไลน์อะไรประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถกังวลได้ว่า TikTok ครับอาจเป็นช่องทางที่รุกล้ำฐานข้อมูลพลเมืองเพื่อเชื่อมโยงสู่การทำลายความมั่นคงของชาติได้นั่นคือสิ่งที่อเมริกาและอินเดียนะครับนำไปสู่การตัดสินใจแบนบริษัทเทคโนโลยีจากจีนที่ไม่ใช่แค่ TikTok เท่านั้นนะฮะสำหรับ ByteDance เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทแม่ของ TikTok นะครับถือเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกด้วยนะฮะมูลค่าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เข้าถึงผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ที่สามารถเติบโตตาม Alibaba แล้วก็ Tencent ได้นะฮะโดยรวมถึง TikTok เนี่ยนะครับยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถของบริษัทเทคโนโลยีเทคโนโลยีจีนในด้าน เอ ไอ แล้วก็สามารถขยายการเติบโตรวมถึงทำกำไรได้ในระยะเวลาอันสั้นด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดกับ TikTok ในต่างแดนครับอาจจะชวนย้อนคิดไปถึงการกระทำเพื่อปกป้องอธิปไตยทางไซเบอร์ของจีนก่อนหน้านี้นะครับที่สีจิ้นผิงเนี่ยได้บล็อกการใช้งานโซเชียลมีเดียนอกอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นกรณีของ Facebook ไอ จี Twitter และก็ YouTube นะครับการบังคับให้บริษัทต่างชาติเนี่ยรักษาความปลอดภัยคู่ค้าและตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ตั้งแต่เกมมือถือไปจนถึงบริการคลาวด์หรือแม้แต่การลดการลงทุนในด้านต่างๆรวมถึงการเซ็นเซอร์เนื้อหาของ Search Engine และ Social Network นะฮะของบริษัทที่ได้รับการอนุญาตให้ดำเนินงานในจีนได้โดยสีจิ้นผิงเนี่ยได้เคยกล่าวไว้นะครับว่าเราควรเคารพแนวทางการพัฒนารูปแบบการจัดการนโยบายสาธารณะทางอินเทอร์เน็ตและสิทธิในการมีส่วนร่วมในการจัดการไซเบอร์สเปซของประเทศทุกประเทศและไม่ควรมีความเป็นเจ้าโลกในในโลกไซเบอร์นะฮะ ไม่แทรกแซงกิจการภายในของผู้อื่นไม่มีส่วนร่วมสนับสนุนหรือยุยงกิจกรรมทางไซเบอร์ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงแห่งชาติหรือของประเทศอื่นๆนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับจีนเองเนี่ยที่ต้องการให้โลกยอมรับ tech company ของตนนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของความกังวลด้านความมั่นคงของชาติที่มีมากเกินไปจากการที่ต้องการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาครับสร้างสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างนะฮะยุติธรรมแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติสำหรับธุรกิจของทุกประเทศครับ สำหรับการเติบโตของ tech company ของจีนในต่างแดนเนี่ยนะฮะตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่ามีความสำคัญสูงค่ะแต่ความกังวลด้าน Cyber Security นะฮะที่หลายประเทศไม่ไว้วางใจจีนเนี่ยก็ถือเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดต่อการขยายธุรกิจของจีนในเวทีโลกครับและแน่นอนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ที่มีการต่อต้านอย่างรุนแรงของรัฐบาลแต่ละประเทศนะครับอาจจะส่งผลต่ออีกหลายๆธุรกิจของจีนที่ต้องการเติบโตดังนั้นสิ่งที่น่ากังวลที่สุดหลังจากนี้ก็คือการที่มหาอำนาจของโลกเนี่ยต้องการที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปราบคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์และ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่สำคัญครับผม กล่าวโดยสรุปในประเด็นนี้นะครับผมมองว่ากรณีที่ทรัมป์แบนแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำสงครามทางการค้านี่แหละครับเนื่องจากการที่ทรัมป์เนี่ยมองว่าอเมริกาเสียเปรียบต่างๆนานานะฮะแล้วก็ปล่อยให้ธุรกิจจีนเนี่ยเติบโตในประเทศของตนเองมากเกินไปนะครับจึงสั่งแบน TikTok ฮะเพื่อตัดกำลังคู่แข่งแล้วก็เนื่องด้วยข้อครหาที่แอป TikTok มีในเรื่องของการล้วงข้อมูลส่วนตัวนะครับจึงเป็นการเปิดช่องให้ทรัมป์เนี่ยใช้ข้ออ้างในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยตัดกำลังการเติบโตของแอป TikTok จากจีนได้ภายในตัวนะฮะซึ่งทางด้านจีนเองเนี่ยก็กระอักกระอ่วนครับเนื่องด้วยการที่ขอให้อเมริกาเปิดตลาดการค้าหรือว่าการแข่งขันอย่างยุติธรรมนะฮะแต่ว่าในประเทศจีนเองเนี่ยก็ได้มีการสั่งแบน Facebook Twitter Instagram หรือว่า YouTube อะไรต่างๆนานาเนี่ยในประเด็นนี้เนี่ยผมจึงมองว่าก็เป็นมาตรการหนึ่งของทรัมป์นะครับในการสกัดกั้นจีนไม่ให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตในอเมริกามากไปกว่านี้โดยนำเอาเรื่องของความมั่นคงเนี่ยมาเป็นข้ออ้างนั่นเองครับก็น่าติดตามนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยบทสรุปจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ผมสุภาสิทธิ์คำพังเพยและคุณสรย้อยสรนังคัจฉามิขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ